Take off.
สวยจริงๆเลย มีหนวดด้วยนะเพิ่งเห็น สวย อ่ะ คุยกับเพื่อนๆก่อน ขออนุญาต
ทะเลสีดำ
You come Korea?
ไม่มีแสงไฟ
You walk.
มองไม่เห็นทาง
You walk.
เธอกลัวหรือไม่
สวยจริงๆอ่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเข้าใจ
ได้ยินเสียงเธอ
You eat too much ก็
จะกลัวอะไร
not
No, I'm จริงๆ now
จับมือฉัน ไว้
more, more, more. I
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
want minus 5 kilogram. Real จริงๆ minus 10 kilogram I
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
3 เดือนแล้วนะครับที่เราได้ยินคำนี้มานะครับผม อยากที่จะ
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
5 โล ดาว5โลเยอะ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
แบบ 5 โลเยอะ 5กิโลเยอะ อยากที่จะลด5 กิโลนะครับ
ยังมีแสง ดวงดาวจะคอย
I want
3เดือนที่เราได้ยินกันมานะครับ
นำทางให้เราก้าวไป
4 kilogram.
แต่สิ่งที่เพื่อนๆเห็นก็คือของยังเข้าปาก่
เธอแน ใจ
ตลอดเวลานะครับผม
ฉันแน่ใจ
รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ ผมไม่พูดแล้วนะครับผมเรื่องลดน้ำหนักเพราะผมทำไม่ได้นะครับ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
มีเนี่ย 12กิโลกรัมเนี่ย because yo
ค่ำคืนเหน็บ หนาว
You can. Because you, I,
จับมือฉันไว้
if they eat it.
ทะเลสีดำ
อุ๊ย no not buy.
ไม่ต้องหวั่นไหว
Hi,
Hi,
จะทำเช่นไร
I'm Jigamin.
I'm Jigamin.
กอดฉันไว้
Now position now
네?
ทะเลสี
position now
ดำ
Processor now.
runway
Runway
15
ทำให้ฉัน
15.
กลัว
ready to take off.
Ready to take off.
อาจ ทำให้เธ
Go allow, go allow.
Go along, go along.
อ
Touch and go, touch and go,
นั้นต้องลำบาก
Touch and go.
touch and go, touch and go,
ไม่ เห็นเป็น
touch and go.
ไร
Touch and go.
Yes, no, touch and go.
อย่าไปคิดมา
No, no,
ก
touch and go.
Touch and go.
มันคง
What touch and go?
ไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
Full stop,
What first?
full stop,
เธออาจเหน็บ หนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
full stop.
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
You
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
what
ทะเลสีดำ
When we want stop จริงๆอ่ะเราก็
ไม่นานก็เช้า
full stop.
Food?
Yeah, full stop อร่อย You like this food?
ค่ำคืนเหน็บ หนา
Yes, same.
ว
I like.
I can't.
จับมือ
อืม
Full stop. I can't จริงๆ
ฉันไว้
Yeah.
My life, my life.
ทะเลสีด
My name is Jittomok, you know.
Yes.
I'm จริงๆ
ไม่ต้องหวั่น
like eat, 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 eat. I like eat.
จะทำเช่นไร
We are same. We are same.
กอดฉันไว้
People every day eat, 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 eat broadcast, eat broadcast.
Every day eat.
อืมอืมจริงๆ
อืม
I can't eat.
Yes. Full stop eat yet.
Yes.
And touch and go. We touch and go.
Touch and go.
If you're not sure ถ้าคุณไม่ชัวร์ที่จะลงว่าคุณจอดได้นะครับ คุณก็ touch and go, touch and go. โอเค
อืม
Touch and go.
Touch and go.
อืม
Touch and go. Touch and go.
คางเบี้ยวนะครับ ตั้งแต่คางแตกมาคางเบี้ยวนะครับ
หอมมากมาก
หอมน้ำลายตัวเองกันนะ
ซักผ้าหอม
เกาลัดเยาวราช
หอมมาก
Yeah.
หอมหอมจริงๆหอมมาก
Left Darwin. Left Darwin.
นะ
Yes. ฝากถือหน่อย Light Darwin.
ดาวิน
Yes.
ดาวินดาวิน
Yes, Darwin.
Name
Darwin.
ดาวิน
Yeah.
Korea name 연필. Why? Why your face dead? Why?
Yeah.
Why? Oh my god,
Left
Many people why oh
and hey, you follow and left, left Darwin.
and Darwin
Light Darwin.
Left.
Light Darwin.
Darwin.
Go along, go along.
过楼过楼
Yes, go along.
过楼过楼。
B Bravo. Alpha. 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 C Zulu. Yankee. Yankee.
Yankee.
Yankee. Tango.
탕고
Tango.
탕 고.
Bravo.
She is broom broom.
ปรุงปรุง yes ปรุงปรุง ปรุงปรุง อัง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 
Ang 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 ang
yeah อังอัง
ang.
อังอัง ชุ่มชุ่ม ชุ่ม แท็กซี่ แท็กซี่
Taxi.
yes แท็กซี่ ต่อ
ต่อ
เข็มขวดผมจะเล่าประวัติเข็มขวดให้ฟัง เข็มขวดเนี่ยในยุคนี้ก็ยังมีใช้อยู่นะครับในบางต่างจังหวัดนะครับ ในบางต่างจังหวัดยังมีใช้เข็มขวดอยู่นะครับผมแต่ก่อนนี่มีคนใช้เข็มขวดเพราะฟังกันมานะครับผมจะบอกให้วิศวกรรุ่นใหม่เนี่ย เถียงนะครับหลายคนนะครับบอกว่าเข็มขวดนี่ไม่ช่วยอะไรผมจะบอกให้ว่าการใช้เข็มขวดมันยังช่วยได้อยู่นะครับเข็มขวดนี่มีใช้กันตั้งแต่ยุคเก่ามากๆเลยนะครับผมการเอาขวดเบียร์ขวดอะไรพวกนี้มาคว่ำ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 เนี่ยให้มันเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็เว้นช่องไฟของมันให้พอดีพอดีนะครับมันใช้งานได้จริงๆนะครับกับสำหรับฐานรากหรือว่าตัวโครงสร้างที่ไม่ได้น้ำหนักเกินไปนะครับผม มันใช้ได้จริงๆนะครับ ใช้ขวดมาคว่ำหรือว่าโอ่งหรือว่าไหหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาคว่ำแล้วก็ ทำ footing อ่ะมันใช้ได้จริงๆนะครับหลายคนหัวเราะกับไอ้เข็มพวกนี้นะผมมองว่า มันใช้ได้จริงๆนะครับผม หนึ่งการขยับของโครงสร้างได้ในโครงสร้างที่ไม่ได้หนักเกินไปนะครับแล้วก็ ช่วย อ่ะมันช่วยมันใช้ได้จริงๆใช้ได้จริงๆ <laughs> เบื่อดิ You okay เนี่ย I talk with your friend you okay
Yes.
ไม่โอเคก็จิ้วจิ้วชาลี <laughs> เข็มไม้สักใช้ได้ครับ ไม้อะไรที่มันทนต่อความชื้นและคงสภาพได้อย่างดีนะครับใช้ได้นะครับอย่าดูถูกกันที่หลายคนเอาไม้มาทำเป็นเสาเข็มนะครับมันใช้ได้จริงๆนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมว่ายุคเก่าเนี่ยมันไม่ได้มีเข็ม I 15ไม่ได้มีเข็มหกเหลี่ยมนะครับสามารถใช้ไม้กดเป็นเข็มกลุ่มเข็มแผ่ได้จริงๆนะครับผมกดลงไปให้ความลึกเนี่ยมันได้ระดับหนึ่งนั่นแหละ ข้อดีของเข็มกลุ่มนะครับหรือเข็มไม้ที่หลายคนยังเอามาใช้อยู่ตัวไม้เนื้อแข็งที่มันเอามาใช้ได้เนี่ยคือ ไม้อัดไม่แนะนำนะครับผมมันชื้นมันอะไรหลายๆอย่างนะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็คือเอาเข็มอ่ะเอาไม้อ่ะเสียบลงไปในดิน เป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ทำฐานรากใช้ได้อยู่จริงๆนะครับผม ฐานแผ่เนี่ยของเข็มที่มันลึกอยู่แค่3เมตร6เมตรเนี่ย มันสู้เข็มที่ลึกถึง 15-16 เมตรไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลนั้นมันนะ ในใช้กับฐานราก ที่มันไม่ได้หนักเกินเนี่ย เวลามันทรุดตัวเนี่ยครับผม มันทรุดพร้อมกันนะครับ ไอ้ฐานแผ่เนี่ย ไม้จิ้มฟันผมไม่ค่อยแนะนำนะครับให้เอาไปใช้ ในการทำฐานรากนะครับ มันต้องใช้เยอะ ก็คือเวลาตัวบ้านมันทรุดเนี่ยไอ้ฐานแผ่ที่เราใช้ขวดหรือว่าใช้เข็มหกเหลี่ยม6เมตรเข็ม I 15 6เมตรเนี่ยมันใช้ได้จริงๆนะครับก็เจาะ กดเป็นกลุ่มให้มันพอดีแล้วก็เทปูนทำ footing มันอะ เวลาบ้านมันทรุดเนี่ยมันจะทรุดพร้อมกัน ไม่ไหวแล้วนะครับใครง่วงตาปิดก็ พักผ่อนได้ก่อนนะครับ <laughs> แน่ๆแอบเอา translate มากด <laughs> ไม้ขีดไฟได้อยู่นะครับผม <laughs> มันชื้นไวนะครับ บอกผมตื่นได้แล้วผมพูดจริงมั้ยล่ะผมบอกอะที่ผมพูดเล่าเรื่องพวกเข็มเนี่ยผมพูดจริงๆนะเพื่อนๆผม พูดจริงๆนะครับ ใครพอรู้เรื่องไปพร้อมๆผมก็ลองบอกก็ได้ว่าที่ผมพูดไปจริงไหมเวลาผมให้ข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้ให้ข้อมูลเล่นๆนะครับหรือว่าเวลาผมพูดอะไรที่มันดูเพ้อเจ้อเวอร์เนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมมีการทำการศึกษาทำการอะไรมาหลายๆอย่างก่อนนะครับ ขอโทษทีพอดีหน้าตามันเกิดมาไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับ
ไม่เข้าใจ
ต่อถึงที่เห็นคนพิมพ์ถามกันอยู่ ทำไม ต่อเติมห้องครัว แล้วมันทรุด ผมจะอธิบายให้ฟังว่า คนคุมการต่อเข็มไม่เก่งพอนะครับผมการที่ห้องครัวทรุดเนี่ยมีจากหลายปัจจัยนะครับผม ตัวเข็มของบ้าน ในการที่มันแตกแยกกันแยกกันระหว่างห้องครัว หรือว่าตัวบ้านเนี่ย มันเช็คง่ายๆอย่างนี้ก่อนที่เพื่อนๆ จะสร้างครัวที่เป็นต่อเติมหรือว่าลงจอดรถหรือว่าบ้านที่มันติดกันเนี่ยผมจะบอกให้ว่า เพื่อนๆต้องเช็คเข็มเก่าก่อนนะครับเข็มเก่าของตัวบ้านเนี่ยว่าเขาใช้เข็มอะไรในการก่อสร้าง ที่สำคัญที่สุดลงลึกเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเพื่อนๆตอกเข็ม ที่มันไม่ได้เท่ากัน ข้อเสียที่สุดของคนไม่ใช่ข้อเสียนะครับผมข้อผิดพลาดที่คนต่อเติมห้องครัว แล้วมันทรุดเนี่ยเนื่องจากว่า เอาช่างรับเหมา ที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องที่ว่ามันจะทรุดหรืออะไรเงี้ยมานะครับเขาก็รีบๆทำรับตังไป คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาใช้เข็ม ไอเข็ม I15 เนาะหรือว่าไอเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยแล้วก็ใช้คนขย่มกันฮึ่ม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 ลงไปเนี่ยไอเนี่ยมันทรุดตัวแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะทรุดเยอะทรุดน้อยบางที1ปีเนี่ยมันลงไปแค่1เซนหรือบางที่ซวยหน่อย1ปีลง5เซนขยับแค่1เซนนะครับผมการที่ว่าตัวครัวทรุด นี่ตัวบ้านนี่ตัวครัววันที่ทำเสร็จเนี่ยมันเท่ากันอย่างนี้ แต่พอคุณใช้เข็มที่มันไม่ได้กดถึงพื้นสุดนั่นน่ะ ยังไงมันก็ทรุดนะครับพอมันทรุดลงเนี่ยมันอาจจะทรุดลงเท่านี้พอมันทรุดลงแค่เนี้ย ไม่ถึง1เซนเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอคือรอยร้าวนะมันขึ้นเลยนะครับ มันแยกเลยนะครับยิ่งใครที่ ไปสร้างด้วยวิธีแบบใช้เชื่อมเจาะโครงสร้างบ้านเก่าเนี่ยมันก็จะดึงกันลงไปนะครับผม ก็คือต้อง ข้อมูลลึกหน่อยทรุดแล้วใครครัวทรุดแล้วก็คืออ๋อข้างๆทรุดนะครับ อันนี้เป็นเข็มไม่ดีนะครับผมเข็มใช้เข็มบ้านที่มันตอกถึงดินข้างล่างอันนี้เป็นเข็มที่ต่อเติมมันเลยทรุดลงเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นว่าครัวข้างบ้านเนี่ยมันทรุดลง เราทรุดแล้ว <laughs> วิธีก็คือจริงๆต้องใช้เข็มที่มัน ไมโครพายเนี่ยต่อเติมครัวได้ตอกให้มันลึกเท่าตัวบ้านเนี่ยมันก็สามารถ อยู่เท่ากันได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ใช้เข็ม หกเหลี่ยมหรือว่าเข็ม I15 เนี่ย ต่อเติมครัวเนี่ยมันทรุดแน่นอนอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่ามันจะทรุดน้อยทรุดเยอะ ถ้าพอเราไปประหยัดนะมันก็ได้เจอปัญหาที่ตามมา ปีนึงก็เห็นแล้วบางทีบางบ้านไม่ถึงปีนะครับเดือนเดียวก็เห็นแล้วว่ามันทรุดลงนะครับ ทรุดนี่ใช่สายฟ้าไหมไม่ใช่ครับ แก้ยังไง แก้ยังไง จะเอาแก้แล้วจบหรือเอาแก้ปีละครั้ง หรือเอาแก้4ปีครั้งถามผมมาเลยคุณจะ เอาการแก้ที่ กี่วันกี่เดือนกี่ปีผมตอบได้หมดเลย อันนี้ไม่ต้องไปแก้มันนะครับผมปล่อยไว้เงี้ยแหละครับ แก้ให้จบแก้ให้เกือบจบแล้วกัน แก้ให้จบคุณต้อง เสียตังค์เยอะมากมายนะครับเพราะคุณไปประหยัดในวันแรกที่คุณจะสร้างนะครับว่าเขาถามคุณว่าเอาเข็มอะไรเอาเข็ม I15 เข็มหกเหลี่ยมหรือว่าเอาเข็มไมโครพาย หรือว่าเอาเข็มตอก เพื่อนๆพอคำนวณปุ๊บเอาเข็มหกเหลี่ยมเพราะว่าช่างมันบอกว่าเหมือนกันแต่จริงไม่ใช่นะครับ พอเพื่อนๆบอกเอาเข็มหกเหลี่ยมเอาเข็ม I15 พอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยวันแรกไม่ทรุดหรอกพอช่างมันไปเรียบร้อยปุ๊บอะมันทรุดเราก็ไปตามไม่ได้นะครับ วิธีแก้ยังไงก็คือแก้ที่ดีที่สุดเลยนะที่ผมจะอธิบายหาเจ้าบ้านใครที่บ้านทรุดอยู่นะครับผม มันมีอีกวิธีนึงซ่อมหลังคาไปเรื่อยๆก่อนซ่อมหลังคาไปเรื่อยๆจนเจอวันที่มันหยุดทรุด แต่ไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่บางที่2ปีหยุดทรุด5ปีหยุดทรุดก็จะแก้แบบประหยัดนะครับก็คือโบ๊ะโบ๊ะบะบะตามรอยแตกตามอะไรไปแล้วก็ซ่อมหลังคาก็จบเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะเอาให้จบ ก็คือหาเจ้าที่เขารับดีดโครงสร้างขึ้นนะครับ สมมติโครงสร้างครัวตอนนี้คุณกำลังทรุดแบบอย่างนี้มันเอียงอย่างนี้เลยนะเพื่อน5เซนนี่ก็เห็นอย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆก็ ให้เขามาดีดบริษัทที่เขารับดีดบ้านอ่ะ ดีดขึ้นมาให้ตัวบ้านเท่ากันเอ้ยให้ตัวที่ต่อเติมนะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอะไรก็ตามเนี่ยดีดใต้คานขึ้นมาปุ๊บเท่ากันปุ๊บ เสริมเข็มมันเข้าไปครับ เข็มไฮดรอลิกเข็ม เหล็กเข็มอะไรรุ่นใหม่ๆที่มันไม่ต้องมีการ เจาะพื้นมากมายเนี่ยเสริมมันเข้าไป ให้เข็มมันถึงระดับเดียวกับตัวบ้าน ตัวครัวคุณเนี่ยก็จะมีโอกาสทรุดที่น้อยลงมากๆเลยนะครับ แต่บอกให้ว่าเปลืองเสียตังค์เยอะมาก